ผู้ที่บรรลุธรรมได้ในอนาคตคืออะไร คือการมากระทำกิจเนื่องด้วยการฟัง มากระทำกิจเนื่องด้วยความเป็นพหูสูตรคือฟังมากฟังบ่อย หรือการสาธยายเพื่อให้ได้ความเป็นพหูสูตรสาธยายคำของตถาคต และสามการแทงตลอดอย่างดีด้วยทิฏฐิคือความเห็น และสี่รู้ชัดปัญญาวิมุตติเจโตวิมุตติอันเป็นที่ดับไม่เหลือ โยมทำสี่อย่างนี้พระองค์ยืนยันว่าคนคนนี้จะไปทางเจริญ แม้ยังทุศีลอยู่ก็ตาม หรือมีราคะกล้าหรือมักโกรธหรือฟุ้งซ่าน นี่ยังไม่ได้โสดาบันนะแต่ประกัน ประกันการไปทางเจริญไม่ไปทางเสื่อมถึงความเจริญอย่างเดียวไม่ถึงความเสื่อม ไม่ยากเกินไปนะแค่โยมฟังคำพุทธเจ้ามากๆฟังบ่อยๆแล้วก็ทำความเข้าใจ ในสิ่งที่ตนเองฟัง แล้วต่อไปจะรู้ชัดเอง ปัญญาวิมุตติเจโตวิมุตติอันเป็นที่ดับไม่เหลือ แห่งความมีศีลก็ตามทุศีลก็ตาม เวลาโยมทุศีลเนี่ยโยมจะขโมยโยมคิดก่อนไหม คิดก่อน เวลาเราอยากจะรักษาศีลนะคิดก่อนไหม คิดก่อน ความคิดมาก่อน และถ้าโยมเข้าใจขณะที่นั่งรู้ลมหายใจอย่างเนี้ย ว่าถ้าจิตเนี่ยมาเกาะกับลมหายใจจะไม่มีความคิด แต่ถ้าหลุดจากลมหายใจมันจะมีความคิด ถ้าไม่คิดอดีตก็คิดอนาคต หรือไม่ก็ไปสุขทุกข์ และถ้าโยมรู้พระสูตรเมื่อสักครู่นี้อีกว่าขณะที่จิตเนี่ยมีการมาการไป จิตดวงหนึ่งจะดับดวงใหม่จะเกิด โยมก็จะรู้ว่าถึงแม้เราจะทุศีลหรือมีศีลก็ตามนั่นคือเราคิดก่อน และเราทำตามความคิด รู้ชัดปัญญาวิมุตติเจโตวิมุตติอันเป็นที่ดับไม่เหลือแห่งความทุศีลคือยังไง โยมรู้ว่าโยมทุศีลเนี่ยคือจิตไปคิดนั่นคือจิตดวงหนึ่งดับดวงใหม่เกิด โยมรู้ว่าจิตนี้ มีการเกิดดับ การทุศีลก็เป็นการสร้างภพเหมือนกัน การมีศีลก็เป็นการสร้างภพ เป็นการสร้างกรรม หรือการสร้างภพภพใหม่เกิดขึ้นแล้ว ดังนั้นโยมจะเข้าใจว่าการละนันทิการละทิ้งทิ้งอารมณ์ไป แล้วตั้งไว้ซึ่งกายคตาสติ เอาจิตมาเกาะอยู่กับกายอย่าให้ไปเกาะอยู่กับนามธรรมอีกสามตัว อันนั้นน่ะ ก็คือรู้ชัดปัญญาวิมุตติเจโตวิมุตติอันเป็นที่ดับไม่เหลือ แห่งความทุศีลมีศีล ราคะกล้ามักโกรธฟุ้งซ่าน ล้วนใช้ความคิดทั้งสิ้น เรารู้แล้วว่า จิตจะคิดได้มีการเคลื่อนมีการมาการไป และผู้เจ้าสอนให้ละนันทิละความเพลินละความเพลินละความเพลินเรื่อยๆจะทำให้จิตเนี่ยไม่สามารถเข้าไปตั้งอาศัยในอารมณ์ต่างๆได้ จิตจะหลุดพ้นจากการตั้งอาศัยในอารมณ์เรียกว่าจิตหลุดพ้น เมื่อจิตหลุดพ้นแล้วเนี่ยพระองค์บอกว่า ทำให้ ราคะคือความพอใจ ในรูปธาตุเวทนาธาตุสัญญาธาตุสังขารธาตุวิญญาณธาตุเนี่ยหมดลง เพราะการละความเพลินคือละความพอใจละความพอใจก็จะไม่เพลิน มันจะโยงกัน เมื่อราคะคือความพอใจในรูปธาตุเวทนาธาตุสัญญาธาตุสังขารธาตุวิญญาณธาตุ เป็นสิ่งที่คนคนนั้นละได้แล้วเนี่ยพระองค์บอกว่า อารมณ์ของวิญญาณคือสี่ธาตุเนี่ยเป็นอารมณ์ของวิญญาณก็ขาดลง วิญญาณจะไม่มีที่ตั้งอาศัย จะหลุดพ้นไปเพราะไม่สามารถปรุงแต่งรูปและนามขึ้นมาได้ เพราะหลุดพ้นก็ตั้งมั่นเพราะตั้งมั่นก็ยินดีในตนเองความตั้งมั่นคือสภาพธรรมที่ไม่ใช่ขันธ์ห้า แต่มายึดขันธ์ห้าเราจะรู้จักสภาพธรรมที่ไม่ใช่ขันธ์ห้าขึ้นมาเองโดยทันที เมื่อจิต หลุดจากการตั้งอาศัยในสี่ธาตุในอารมณ์ตรงนี้ เราจะรู้จักขันธ์ห้าเพียวๆทันที และเราจะรู้จักสภาพธรรม หรือพระองค์เรียกว่าสิ่งสิ่งหนึ่งซึ่งไม่ใช่ขันธ์ห้าแต่มันมาหลงยึดขันธ์ห้าทันที และสิ่งสิ่งนี้คือความตั้งมั่นหรือพระองค์เรียกว่าความคงที่เป็นอีกชื่อหนึ่งของนิพพานนั่นเอง พระองค์บอกว่าเมื่อราคะในรูปธาตุเวทนาธาตุสัญญาธาตุสังขารธาตุวิญญาณธาตุเป็นสิ่งที่ภิกขุละได้แล้ว อารมณ์สำหรับวิญญาณก็ขาดลง วิญญาณก็ไม่มีที่ตั้งอาศัย หลุดพ้นไปเพราะไม่สามารถปรุงแต่งรูปนามขึ้นมาได้เพราะหลุดพ้นก็ตั้งมั่น คำว่าตั้งมั่นไม่ใช่ขันธ์ห้าตั้งมั่นนะสภาพธรรมที่เข้าไปยึดขันธ์ห้าเนี่ยตั้งมั่นกลับมาสู่สภาพธรรมเดิมของตัวเอง เพราะตั้งมั่นก็ยินดีในตนเองเพราะยินดีในตนเองก็ไม่หวั่นไหวเมื่อไม่หวั่นไหวย่อมปรินิพพานเฉพาะตน นี้คือจังหวะของการปรินิพพานเฉพาะตน เธอนั้นย่อมรู้ชัดว่าชาติสิ้นแล้วพรหมจรรย์อยู่จบแล้ว กิจที่ควรทำได้ทำสำเร็จแล้วกิจ อื่นที่จะต้องทำเพื่อความเป็นอย่างนี้มิได้มีอีก กิจ อันใดที่จะต้องทำเพื่อการให้จิตหลุดพ้นจากการตั้งอาศัยในวิน ในสี่ธาตุเนี่ยไม่มีอีกแล้ว ดังนั้นภารกิจของการอยู่ประพฤติพรหมจรรย์ชื่อว่าจบ จบกระบวนการอย่างนี้ ละความเพลินไปเรื่อยๆละความเพลินไปเรื่อยๆละได้เพราะอะไรเพราะเราฟัง ฟังเกิดปัญญาอ๋อผู้เจ้าให้ทำอย่างนี้ทำอย่างนี้ เราทำตามเพราะเราเชื่อใครเชื่อพระพุทธเจ้า ดังนั้นถ้าเราเชื่อคนอื่นเราจะมาทำแบบนี้ไหมไม่ เราก็ไปทำอย่างอื่นใช่ไหม ดังนั้นเราต้องเชื่อพระเจ้าก่อนใช่ไหมท่านบอกซ้ายต้องซ้ายท่านบอกขวาเราขวาปุ๊บเราทำตามทำตามปุ๊บเราเห็นจริงตามนั้น และการเห็นจริงแบบนี้เป็นปัจจตังคือรู้เฉพาะตน ตัว ของเราเองสามารถรู้เองได้โดยไม่ต้องอาศัยการเชื่อ หรือการฟังตามๆกันไป อย่างเวลาโยมไปดูหมอเนี่ย ไปหาหมอดูหมอดูบอกว่าอีกสามเดือนตาย โยมรู้เองไหมไม่รู้เองอาศัยเชื่อเขาใช่ไหมอ่า หรือหมอดูบอกว่า แหมชาติที่แล้วเธอไปทำกรรมหนักเอาไว้เนี่ย ก็อาศัยเชื่อเขาอีกใช่ไหม ตัวเองก็ไม่รู้เองอีกนะ หลายๆครั้งที่พระศาสดาเนี่ยจะไม่พยากรณ์ ถ้าคนที่มาถาม นั้นไม่มีความสามารถในการพยากรณ์ ถ้าเขามาถามอดีตกับผู้เจ้าผู้เจ้าถามว่าแล้วเธอรู้อดีตไหม ถ้าไม่รู้พระองค์จะไม่พยากรณ์ให้เพราะ การพยากรณ์ของเราจะไม่ยังความพอใจให้กันและกันทั้งสองฝ่ายได้ มันอาศัยเชื่อไปฝ่ายเดียวไง แต่ถ้าคนที่มาถามผู้เจ้าเนี่ย รู้อดีตด้วย มีความสามารถผู้เจ้าก็มีความสามารถ แล้วมาถามผู้เจ้าผู้เจ้าจะพยากรณ์ให้ เอาเช่น หนึ่งกัปที่แล้วเธอเป็นช้าง นี่ก็ย้อนดูเลยกัปที่แล้วตัวเองเป็นช้างไหมเป็นโอ้ผู้เจ้ารู้จริงเพราะตัวเองก็รู้ นี่เรียกว่าเป็นการยังความพอใจให้กันและกันทั้งสองฝ่ายได้ นะรู้เป็นปัจจตังว่าคนนี้รู้จริงคนนี้ก็รู้ว่าคนนี้รู้จริงโยมจะไม่เชื่อแล้วว่า ถ้าเรามีข้อประพฤติทางกายอย่างนี้ฉันจะได้โสดาบันพ้นทุกข์ ไม่เชื่อ เช่นการบูชาไฟ การบูชาดวงจันทร์ดวงอาทิตย์ สิ่งเหล่านี้ นะข้อประพฤติของสมณพราหมณ์เหล่าอื่นเนี่ย การก้มกราบกองไฟก้มกราบแผ่นดินการไหว้ทิศ การเคารพทิศ เยอะมากการเดินลงสู่น้ำในเวลาเช้ากลางวันเย็น พวกบูชาน้ำ ในอินเดียเนี่ยจะมีท่าน้ำศักดิ์สิทธิ์เยอะมาก ผู้เจ้าจะบอกเอาไว้ว่าเนี่ยท่าน้ำศักดิ์สิทธิ์ของพวกพราหมณ์เนี่ยมีอะไรบ้าง แม่น้ำศักดิ์สิทธิ์ก็มี มีทั้งแม่น้ำมีทั้งท่าน้ำนะ สมณพราหมณ์ก็เห็นผู้เจ้าเดินไปที่ท่าน้ำศักดิ์สิทธิ์ของเขาเนี่ย เขานึกว่าผู้เจ้าจะไปปลงบาป นึกว่าจะไปสงสนานด้วยน้ำเขาถามว่า สมณะโคตมะเนี่ยจะไปสงสนานด้วยน้ำเหรอ เห็นเดินไปที่ท่าน้ำศักดิ์สิทธิ์ของเขาเนี่ยผู้เจ้าบอกว่า ประโยชน์อะไรด้วยน้ำจะทำอะไรกับเราได้ คนเนี้ยมันไม่รู้จักน้ำโดยความเป็นน้ำมันเป็นเพียงธาตุตามธรรมชาติ ไม่รู้จักดินโดยความเป็นดินไม่รู้จักไฟโดยความเป็นไฟลมโดยความเป็นลมอย่างนี้ ดังนั้นพระศาสดาเราไม่เคยคิดว่า น้ำจะชำระบาปได้ไฟจะชำระบาปได้ ดวงจันทร์ดวงอาทิตย์จะชำระบาปได้ด้วยการอ้อนวอนด้วยการบูชา ถ้าเขายังประพฤติกายทุจริตวจีทุจริตมโนทุจริตถึงเขาจะบำเรอไฟเขาก็ยังเป็นคนไม่สะอาด ถึงเขาบูชาดวงจันทร์ดวงอาทิตย์เขาก็เป็นคนไม่สะอาด เพราะเขามีกายทุจริต วจีทุจริตมโนทุจริต กายทุจริตมีสามอย่างคือฆ่าสัตว์ลักทรัพย์ประพฤติผิดในกาม วจีทุจริตมีสี่อย่างคือพูดโกหกคำหยาบเพ้อเจ้อส่อเสียด ใจทุจริตมีสามอย่างคือหนึ่ง ความโลภเพ่งเล็งอุปกรณ์แห่งทรัพย์ของผู้อื่น การมีความพยาบาท การมีมิจฉาทิฏฐิสามอย่างนี้ เป็นความไม่สะอาดทางใจ ต่อให้บูชาอะไรคนคนนั้นก็ยังเป็นคนไม่สะอาดอยู่ดี พระศาสดาจึงเน้นกายกรรมวจีกรรมมโนกรรมที่สุจริต ไม่ให้ทุจริต และตัวนี้เป็นตัวที่พระศาสดาแบ่งว่า เราจะไปเกิด ตั้งแต่มนุษย์ขึ้นไป หรือต่ำกว่ามนุษย์ลงมา แบ่งกันที่ กุศลกรรมบทสิบนี้เอง กุศลกรรมบทสิบนี้ยังถูกเรียกด้วยคำคำเดียวว่าอะไรใครทราบ เรียกแทนด้วยคำคำเดียว นึกออกไหม เป็นคำที่เราใช้อยู่เป็นปกติเลย พระองค์เรียกว่าความประพฤติเรียบร้อย ดังนั้นเวลาบอกลูกมีความประพฤติเรียบร้อยนะให้เข้าใจว่า ต้องสอนลูกให้มีกุศลกรรมบทสิบ พระองค์เรียกว่าเป็นความประพฤติเรียบร้อย อืม มีความเรียบร้อยทางกายทางวาจาทางใจ ตัวเนี้ย นรกกำเนิดเดรัจฉานเดรัจฉานเปรตวิสัยจึงปรากฏเพราะอกุศลกรรมบทสิบ มนุษย์และเทวดาจึงปรากฏเพราะกุศลกรรมบทสิบ ดังนั้นสัตว์โลกเนี่ยจะเป็นไปตามกายกรรมวจีกรรมมโนกรรมที่ทุจริตหรือสุจริต สัตว์โลกไม่ได้เป็นไปตามการดลบันดาลของใครในโลก ไม่มีนะ ตัวเลขจะมาดลบันดาลเราไม่มี ดวงดาวจะมาดลบันดาลเราไม่มี เทพเทวดาองค์ใดจะมาดลบันดาลให้สัตว์ทั้งหลายดีเลว เป็นอย่างนั้นอย่างนี้เนี่ยพระองค์ปฏิเสธ นี่ให้เราทราบสัจจะความจริงจากพระโอษฐ์ของพระศาสดา ถ้าเทวดาบันดาลแล้วใครบันดาลเทวดาให้ไปนรกกำเนิดเดรัจฉานเปรตวิสัย โยมไม่คิดบ้างเหรอ ถ้าเทวดาพรหมบันดาลได้แล้วใครบันดาลพรหมไปนรกอีกอะ ที่พระเจ้าตรัสว่าพรหมเทวดาเมื่อตายแล้ว ได้เหลือกลับมาเป็นพรหมเทวดาอีกเท่ากับเศษดินปลายเล็บเหมือนกัน ที่เหลือ ไปอบายทุกขติวินิบาตนรกเพราะจะมาเป็นมนุษย์ก็ยาก สัตว์ที่ท่องเที่ยวอยู่ในสังสารวัฏ จะได้ความเป็นมนุษย์ทีนั้นเนี่ยยากมาก เท่ากับการนานเท่ากับการเกิดของอรหันตสัมมาสัมพุทธะสักหนึ่งครั้ง ระหว่างนั้นท่องเที่ยวในไหนท่องเที่ยวในอบายทุกขติวินิบาตนรกเสียส่วนมาก นี่คือความจริง ที่ชาตินี้เราโชคดีได้มาเป็นมนุษย์ แต่ชาติหน้าไม่อาจจะโชคดีได้อย่างนี้บ่อยๆนัก ดังนั้น ถ้าเราต้องการจะเลี้ยงอัตภาพ ของความเป็นมนุษย์หรือว่า ตั้งแต่มนุษย์ขึ้นไปเนี่ยให้ช่วยสร้างกุศลกรรมบทสิบ ให้ดี หรือถ้าใคร เห็นโทษทุกภัยแล้วว่า มีลาภก็เสื่อมลาภมียศก็เสื่อมยศ เขาสรรเสริญเดี๋ยวก็มีนินทา มีสุขเดี๋ยวก็มีทุกข์ ไม่มีใครได้รับสรรเสริญตลอด สุขตลอดนะได้ลาภตลอด ไม่มี มีขึ้นมีลงมีขึ้นมีลงตลอด เบื่อแล้วอยากจะพ้นความเกิดแก่เจ็บตาย ก็มาเจริญอานาปานสติมาละนันทิคือความเพลิน มาเสพคบธรรมะพระผู้มีพระภาคเจ้า หนังสืออานาปานสติทำไว้ให้แล้ว เราจะเห็นหน้าปกเนี่ย เป็นรูปเหมือนเม็ดฝนตกลงมา ก็เอาจากอุปมานะ ฝุ่นธุลีฟุ้งขึ้นแห่งเดือนสุดท้ายของฤดูร้อนนี่แหละ อานาปานสติ แก้ได้ทุกเรื่องแก้กรรมได้ทุกชนิด อย่าไปหลงเพลินแก้กรรมกับ สมณพราหมณ์เหล่าอื่นที่เป็นที่พระองค์ตรัสว่าเป็นคนบอดไร้จักขุมันแก้ไม่ได้จริง ดังนั้นถ้าถ้าพวกเราเนี่ยเข้าใจในเรื่องกรรมอย่างถูกต้องแล้วเนี่ย เรื่องการประพฤติปฏิบัติอย่างถูกต้องแล้วเนี่ย เราจะไม่หลงเพลินไปกับข้อวัดปฏิบัติของสมณพราหมณ์เหล่าอื่นเลย เพราะจะรู้ว่ามันไม่ได้ผล ไม่มีใครอยากไปทำอะไรแล้วมันเสียเปล่าเสียประโยชน์ทำแล้วต้องมีประโยชน์ คนที่เขาบวงสรวงเขาก็ต้องคิดหวังประโยชน์อ่ะเพราะคิดเขาคิดว่า ไอ้บวงสรวงแล้วมันต้องได้ ยมดูอย่างพวกพวกไปถ่ายละครละครอะไรเนี่ยนะ ไม่ค่อยหนีเรื่องการบวงสรวงเนี่ยนะ ถ้าบวงสรวงตลอดเลยเนาะ เพราะเขาคิดว่า แหมถ้าถ่ายเกิดมันมีอะไรผิดพลาดไปเนี่ยเพราะอันนี้แน่เลยเนี่ย อันนี้มาแกล้งอันนี้มาแกล้ง ทิฏฐิหรือความเห็นพวกนี้ พระองค์บอกว่าเป็นมิจฉาทิฏฐิแบบที่หนึ่ง คือ คิดว่ากรรมหรือสุขทุกข์เกิดจากผู้อื่นบันดาล มิจฉาทิฏฐินี้ต่ำกว่าโสดาบันเนี่ยมันมีไม่มากก็น้อย มันจะหวั่นไหวหวาดเสียวอยู่เอ๊ะนั่น เดินไปลืมไหว้ตรงนั้นนะมั้งเล่นเอาเขาแล้วนะ หรือไปปัสสาวะผิดที่เนี่ยบวมเลยเอานั่นโดนเข้าแล้วเนี่ยเห็นนะ เนี่ย ไม่ได้คิดเลยว่าเป็นโรคนะคิดว่าโดนเล่นเขาแล้วนะ เราก็จะหวั่นไหว พระองค์เรียกว่าความสะดุ้งหวาดเสียวสั่นคลอนแห่งจิต ปุถุชนเป็นธรรมดาเป็นกันหมด สิ่งเหล่านี้จะค่อยๆจืดไปจางไปหายไปหมดไปเรื่อยๆถ้าเรามาเจริญอานาปานสติสมาธิ มาละนันทิคือความเพลิน อย่าลืมว่าละความเพลินในอารมณ์แล้วไม่ใช่ไปเพลินเรื่องใหม่ต่อนะ ต้องกลับมาตั้งไว้ซึ่งกายคตาสติ สังวรสำรวมอินทรีย์ เหมือนเต่ามันหดหัวแขนขาไว้ในกระดองฉันใดพระองค์ตรัสว่า ภิกขุทั้งหลายพวกเธอทั้งหลายพึงตั้งมโนวิตกไว้ในกระดอง นะคืออารมณ์การภาวนาฉันนั้น มารผู้มีบาปจะทำอันตรายเธอไม่ได้ นี่ที่หลบภัยจากมารที่แท้จริงนะ ส่วนใหญ่เวลาเราสอนลูกหลานเราเนี่ย เราสอนให้เขา ห้อยเครื่องรางของขลังบอกลูกจะได้ปลอดอยู่รอดปลอดภัย ไม่มีใครสอนอย่างถูกต้องเลยว่าลูกตั้งไว้ซึ่งกายคตาสตินะ ลูกเข้าปฐมฌานทุติยฌานตติยฌานจตุตถฌานให้ได้นะ พระศาสดาตรัสสอนว่าเป็นที่หลบภัยจากมาร อันตรายต่างๆจะทำอันตรายเธอไม่ได้ภัยต่างๆเนี่ย จะไม่มากล้ำกลายเรา นี่เราต้องสอนอย่างนี้โยม อาตมาตั้งแต่เป็นเด็กก็ถูกสอนมาผิดตลอดแหละ สมัยเด็กเนี่ยเวลาฝันร้ายขึ้นมาเนี่ย ฝันว่ามีคนพาไปนรกโอ้โห วิ่งหนีตื่นขึ้นมาได้ปุ๊บเนี่ย อันดับแรกคืออะไรรู้ไหม วิ่งไปคว้าสร้อยพระมาก่อนเลย <laughs> เอามาคล้องไว้ นะ อ่า เพราะเราถูกสอนมาอย่างนั้นว่าอ่าอันเนี้ยคุ้มครองได้ แต่ถ้าเราสอนลูกเราใหม่ลูกเจริญอานาปานสติ ลูกเราเวลาฝันร้ายตื่นขึ้นมาจะทำอะไรก่อนนั่งสมาธิเจริญอานาปาใช่ไหม คนละเรื่องกันเลยนะ อ่า และได้ผลกว่าด้วย เพราะอาตมา ไปคว้าสร้อยพระของพ่อมาสมัยเด็กเนี่ย พอฝันร้ายก็เอามา เอามาห้อยไม่พอนะเอามาวางไว้หัวเตียงมุมสองข้าง รอบเลย รอบเตียงเลยนะ พอนอนต่อมาอีกจนได้ <laughs> ไม่รอดเหมือนกัน ไม่รู้จะทำยังไงเลยทีนี้ เนี่ย แต่หลังจากเรามาภาวนาเจริญอานาปานสติ อาการผีอำผีเข้าเนี่ยมันหมดไปเลย แต่ก่อน ผีอำเนี่ยคว้าสร้อยพระอีกเหมือนกัน พอภาวนาเริ่มเป็นดีขึ้น ผีอำเหรอหมู นอนรู้ลมหายใจเลย มันจะทำอะไรก็ทำไปนะ เออปล่อยวาง แป๊บเดียวหาย นอนหลับยันเช้าไปเลย ดังนั้นใครฝันไม่ดี ผีองค์ผีอำเนี่ยไม่ใช่เรื่องยากแล้ว นอนรู้ลมหายใจไป กายคตาสติ ให้โยมเชื่อว่าไม่ตายแน่นอน พระเจ้า ยกเรื่องให้ฟังว่าระหว่างการรบของเทวดากับอสูรรบกันอยู่ พอฝ่ายใดแพ้ ฝ่ายที่แพ้จะรีบ หนีกลับเข้าสู่ภพของตนแล้วอีกฝ่ายจะทำอันตรายไม่ได้ พระองค์จึงเปรียบว่าถ้าเธอเอาจิตมาตั้งอยู่กับกายเนี่ยกายคตาสติ หรือเธอเข้าฌานหนึ่งสองสามสี่นี่เป็นที่หลบภัยจากมาร มารผู้มีบาปจะทำอันตรายเธอไม่ได้ ดังนั้นโยมห้อยเครื่องรางของขลังไว้เนี่ยช่วยไม่ได้นะ แต่โยมเจริญอานาปานสติหรือกายคตาสติช่วยได้ ตามความเห็นใครความเห็นพระศาสดา ผู้เป็นสัพพัญญูเป็นศาสดาของศาสนาพุทธเราเองนี่แหละ ดังนั้นเชื่อพระพุทธเจ้า อย่าไปเชื่อสมณพราหมณ์เหล่าอื่นที่เขาสอนเรื่องการปลุกเสกเลขยันต์ต่างๆเนี่ย บ้านโยมพ่อโยมแม่อาตมาเองเนี่ยอยู่มาเนี่ย สมัยอาตมาเด็กๆเนี่ยจำได้เลยยันนี่ปิดรอบเลยประตูหน้าต่างเนี่ยนะอืม เพราะว่าไปดูหมอมาบอกมีคนเขาจะแกล้งเนี่ย อ่าจะปล่อยของมาใส่ต้องเอายันไปกั้นไว้ เอาเลยนั่งตอกกันแล้ว <laughs> ตอกประตูบ้านก็จะมีเหล็กๆงอๆนะเป็นแบบว่าอักขระอะไรเขานะ ตอกเหล็กเสร็จก็ตอกยันใส่ เดือนนั้น ยันสีแดงเต็มบ้านเลยนะทุกประตูหน้าต่าง แล้วเราก็นอนสบายใจ <laughs> รอดแล้ว <laughs> ไม่มีใครทำอันตรายเราได้หารู้ไหม เป็นความสบายใจของคนตาบอด เออ เหมือนที่พระเจ้าบอกกับมาคันธยะ เขาเป็นคนบอดไร้จักขุ คนตาบอดแต่กำเนิดถูกเขาลวงด้วยผ้าขาวเนื้อดีก็เอาผ้าขาวเนื้อดีมาห่มให้ในบอดคนนี้ แต่แท้ที่จริงเป็นผ้าเปื้อนเขม่าเปื้อนฝุ่นสกปรกมากเลย ชายตาบอดก็ ห่มผ้าเปื้อนเขม่าเปื้อนฝุ่นที่ถูกเขาหลอกลวงเนี่ยว่าเป็นผ้าขาวเนื้อดี มาตลอดกาลยาวนาน แถมยังไปเป่าประกาศร้องอวดโชว์คนอื่นด้วย ว่าเขาเนี่ยกำลังได้ห่มผ้าขาวเนื้อดีนะอืม แต่ปรากฏว่าเมื่อมีหมอมาผ่าตัดตาเขาให้ตาดีขึ้นมา พระเจ้าบอกว่า ชายคนนี้ก็เห็นนะผ้าที่เขาห่มมามันเป็นผ้าเปื้อนเขม่าเปื้อนฝุ่นสกปรกมากเลย เขาทิ้งทันที และคิดยังไงกับคนที่เอาของเหล่านั้นมาให้เขา โยมดูพระสูตรนี้ เขาจะพึงเป็นอมิตรเป็นข้าศึกหมายมั่น ต่อบุรุษผู้ลวงเขานั้น หรือถึงกลับกลับเข้าใจไปเลยว่าควรจะปลงชีวิตเสียด้วยความแค้น ว่าท่านผู้เจริญเอ๋ย เราถูกบุรุษนี้เราถูกบุรุษผู้นี้คดโกงล่อลวงปลอมเทียม เอาด้วยผ้าเนื้อเหลวเปื้อนเขม่าเปื้อนฝุ่นเนี่ย ว่านี่ท่านผู้เจริญนี้เป็นผ้าขาวเนื้อดี เป็นของงดงามปราศจากมลทิน เป็นผ้าสะอาดมานานนักแล้ว เราถูก ความเห็นของสมณพราหมณ์เราอื่น หลอกมาตลอดจนวันนี้อายุเท่าไหร่แล้วห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบเข้าไปแล้วก็ยังทิ้งของเหล่านี้ไม่ลงเห็นไหม ทิ้งไม่ลงเชื่อเขาสนิทเลย นี่ยังตาบอดอยู่นะโยมนะ <laughs> ยังตาบอดอยู่ อุปมานี้ฉันใด อุปไมยก็ฉันนั้นเหมือนกันคือเราแสดงธรรมแก่ท่านว่า เช่นนี้เป็นความไม่มีโรคเช่นนี้เป็นนิพพานดังนี้ ท่านจะพึงรู้จากความไม่มีโรคจะพึงเห็นนิพพานได้ก็ต่อเมื่อท่านละความเพลิดเพลินความกำหนัดในอุปทานขันธ์ทั้งห้าเสียได้ พร้อมกับการเกิดขึ้นแห่งธรรมจักขุของท่าน และความรู้สึกจะพึงเกิดขึ้นแก่ท่านว่าท่านผู้เจริญเอ๋ย นานจริงหนอที่เราถูกจิตคดโกงล่อลวงปลิ้นปลอกจึงเราเมื่อจะยึดถือก็ยึดถือ เอาแล้วซึ่งรูปเวทนาซึ่งสัญญาซึ่งสังขารซึ่งวิญญาณนั่นเอง เพราะความยึดถือเป็นต้นเหตุภพจึงมีแก่เราเพราะภพเป็นต้นเหตุชาติชราจึงมีแก่เรา นี่เห็นไหม แต่ผู้เจ้าอุปมาไปลึกกว่านั้น เราไม่ได้เพียงแค่ถูกสมณพราหมณ์เราอื่นหลอก เรากำลังถูกจิตนี้หลอกถูกขันธ์ห้าหลอกว่า นี้เป็นของเรา นี่ลึกเข้าไปอีกชั้นหนึ่ง ดังนั้นชั้นเบื้องต้นเนี่ยคือเดรัจฉานวิชาต่างๆทั้งหลายเนี่ย หรือวัตระของสมณพราหมณ์เราอื่นเนี่ย โยมต้องละได้ก่อนเลย ถึงจะมาเห็นในเรื่องการละในขันธ์ห้า ถ้าโยมยังละตรงนั้นไม่ได้เนี่ย โยมจะละความยึดมั่นในขันธ์ห้าได้อย่างไร เพราะมิจฉาทิฏฐิยังละไม่ได้ วิจิกิจฉา ศีลปตปรามาสยังละไม่ได้สักกายทิฏฐิยังละไม่ได้ ก็ยังเป็นโสดาบันไม่ได้ แลกโสดาบันกับแลกเครื่องรางของขลังโยมตัดใจไปเลย เลิกวันนี้ได้โสดาบันวันนี้ นะอ่า อันนี้ต้องวัดใจกัน อาตมาจะ สมัยเป็น นักเรียนเนี่ย จะเลิกไหว้พวกสงฆ์พวกศาลอะไรเนี่ย คิดกันอยู่นานนะ คิดไปเอาตัดใจว่าตายเป็นตายนะเลิกไหว้ ขับรถผ่านในพวกศาลเพียงตาเนี่ยแล้วนะต้องบีบแต่ปิ้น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 เนี่ยนะ ต้นไม้ใหญ่ต่างๆเนี่ยผูกผ้าสามสีอืม สมัยนั้นก็จะไป ขับรถไปอะไรอะเส้นทางที่ไปลพบุรีนะ มันจะมีแยกไปเพชรบูรณ์นะ ถ้าโยมขึ้นไปทางลพบุรีมันจะเจอต้นไม้ใหญ่ทันทีรถทุกคันละไปนะบีบแตรกันหมดเลยตรงเนี้ย อันเนี้ยเป็นเส้นทางวัดใจอาตมาเลยเอาละวะคราวนี้จะไม่บีบแตรตายเป็นตาย วัดกันไป ก็ไม่เป็นอะไรนะ แล้วพอครั้งแรกทำได้เอาครั้งที่สองอะลองอีกสักทีวะ <laughs> ยังเสียวๆอยู่ ลองไปเป็นร้อยครั้งนะยังไม่ตาย ดังนั้นไม่มีอะไร สัตว์ไม่ได้เกิดจาก ผู้ใดบันดาลกรรมของสัตว์สุขทุกข์ของสัตว์ไม่มีพระองค์บอกว่าสัตว์ทั้งหลายเป็นไปตามกรรม และกรรมของใครกรรมของสัตว์นั่นแหละกายกรรมวจีกรรมมโนกรรมที่เขากระทำนั่นแหละ ไม่ใช่คนอื่นทำแล้วเราเสวยผลนะ หรือเราทำแล้วคนอื่นเสวยผลนี่มิจฉาทิฏฐิอีกนะ อ่า ใครทำใครได้นะอืม ดังนั้นถ้าสิ่งเหล่านั้นเนี่ยมีผลจริง พระศาสดาบัญญัติผิดแน่นอนเลยหรือบัญญัติไม่ครบ อ๋อพระเจ้าลืมบัญญัติไปแล้วพระภูมิให้ผล <laughs> ศาลพระพรหมให้ผลต้นไม้ใหญ่ให้ผลอย่างเงี้ย อ่าพระเจ้าบัญญัติไม่ครบทันทีเลย สัตว์ทั้งหลายเป็นไปตามอำนาจของพระพรหมภูมิเครื่องรางของขลังใช่ไหม เท่ากับพระเจ้าเนี่ยลืมลืมบัญญัติไว้ โอ้ใช่ไหม พระเจ้าไม่เป็นสัพพัญญูทันทีเลยเห็นไหม นั้นเราต้องเชื่อพระพุทธเจ้าพระเจ้าสัพพัญญูพอแล้ว สิ่งที่ท่านบัญญัติเนี่ยเรียกว่า สมบูรณ์ บริสุทธิ์บริบูรณ์ดีแล้วสิ้นเชิง สมบูรณ์แล้ว